สวัสดีค่ะ ฝนตก ลมพายุเมื่อคืน มาเก็บมะม่วงกะล่อนค่ะ มะม่วงกะล่อนเต็มต้นเลยค่ะ ยังเก็บไม่หมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ เดินมาแดด เดี๋ยวก็จะยกไปไว้ที่หน้าบ้านว่าใครอยากหยิบได้หยิบไปเลย เอาไปทานนะคะ มะม่วงกะล่อน เนี่ยค่ะ ก็ ล้างน้ำแล้วล่ะค่ะ ล้างน้ำแล้ว เดี๋ยว เนี่ยค่ะ มันร่วงค่ะ ร่วงเต็มเลยเมื่อเช้าก็เก็บ เนี่ยค่ะ นู่นค่ะ เห็นไหมคะ เก็บ เยอะมากเลยค่ะ นู่นค่ะ ร่วง ไม่ได้เน่าเสียนะคะ เพราะว่ามันร่วงลงมามันก็จะโดนใบไม้ ใบมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ก็ นู่นค่ะ ร่วงเต็มเลยค่ะ นะคะ มะม่วงกะล่อนนะคะ สวยๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ได้เสียนะคะ นี่ค่ะ จะเก็บใส่คุถังค่ะ นี่ค่ะ เก็บรวมไว้ มะม่วงไอ้นี่เขาจะ ปาดที่ตูดมันนะคะ ปาดที่ตูดตรงนี้ค่ะ ปาดเสร็จเรียบร้อยก็ เอาเม็ดออกค่ะ เอาเม็ดออกทีนี้เขาก็จะใช้ อะไรอะ ข้าวเหนียวอะค่ะ ยัดลงที่ตูดของ มะม่วงอะค่ะ นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ ไม่ได้เสียไม่ได้อะไรนะคะ เนี่ยค่ะ มันร่วง มันสุกเต็มที่แล้วค่ะ สุกเต็มที่แล้วเนาะ พิมก็เก็บเป็นคู่ถังนะคะ ข้างในก็มีค่ะ ข้างในบ้าน นู่นค่ะ ร่วงเต็มเลย เหลืองเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ เหลืองเต็มเลย โอ้ย จะทำยังไงเนาะ ใคร เพราะว่าแถวนี้เขาก็ปลูกกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเอาไปให้มันก็เป็นเอามะพร้าวไปขายสวนเนาะ เขาก็มีกัน มะม่วงนี่หวานหอมมันมากนะคะ มะม่วงกะล่อนเล็กๆอะค่ะ เหมือนมะม่วงไข่อะค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เยอะมากเลย พี่พิมก็จะเก็บกองๆไว้นะคะ อยู่ในกะละมังคู่ถังก็เต็มเลยค่ะ เมื่อคืนนี้ลมมา ลมพัดค่ะ ลมมาพายุเข้า นู่นค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปเก็บนะคะ นะคะ เหลืองเต็มเลย นะคะ เหลืองเต็มเลย โอ้ เสียดาย นะคะ เสียดาย เสียดาย พี่พิมก็กินมากไม่ได้นะคะ เราอายุเยอะแล้ว มากินมะม่วง หวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะ ทำให้เรา น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นไปอีกนะคะ ดูค่ะ นู่นค่ะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะ นู่นค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ นู่นค่ะ ร่วงเต็มเลยค่ะ เสียดาย นู่นค่ะ นะคะ ไม่ได้เสียนะคะ เพราะว่าร่วงก็ร่วงลง ค่ะ ร่วงลงใส่ ใบไม้อยู่นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลูกสวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ พี่พิมพ์จะเอาคู่ถังมาเก็บค่ะ นู่นค่ะ ลูกสวยๆดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ นู่นค่ะโอ้ยเสียดายเหลือง เหลืองเต็มหมดเลยค่ะ เนี่ยจะเก็บไปให้เด็กที่โรงเรียน ที่เขาอะไร เด็กที่โรงเรียน วิไลของลูกค่ะ เขาจะเอาไปแบ่งญาติพี่น้อง ค่ะเยอะเลยค่ะโอ้ย ทั้งออนซอนทั้งเสียดาย สมัยเด็กๆนะคะควานนะ ควานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นี่ค่ะ โอ้เยอะแยะเลยค่ะใครอยากได้นะคะแวะมาเอาบ้านพี่พิมพ์นะคะ แวะมาเลยค่ะ แวะมาเลยค่ะนู่นค่ะเยอะเลยค่ะ นู่นค่ะ นี่ค่ะเป็นกองกองพี่พิมพ์ก็ทำเป็นกองกองไว้นะคะนี่ค่ะร่วงเต็มเลยค่ะ นู่นค่ะเห็นไหมคะ เหลืองเต็มเลยค่ะตามพื้นค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์จะไปเอาถังแล้วค่ะมาใส่ นะคะเอาถังมาใส่นู่นค่ะเต็มพื้นหมดเลยค่ะนี่ค่ะ เต็มพื้นบ้านหมดเลย โอเคค่ะ มาช่วยกันกินกับพี่พิมพ์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ